สวัสดียามเย็นครับ ฝนตกอีกรอบกับเมื่อกี้ครับเพิ่งหมดครับ ก็ ลูกค้ายังไม่หมดกับเสียง เอ ที วี ครับ เข้ามาอีกรอบนะครับน่าจะเป็นรอบสุดท้ายของวันนี้แล้วครับ ก็ปลายราเชนครับเย็นนี้ครับ ป่าเดินเล่นครับ อยู่แต่กับลักกับป่าเลยก็ลำป่าบริเวณนี้งานการไม่ได้ต่ำเลยครับ นะครับแล้วก็ ป่าเดินเล่นครับกินลมชมวิวครับยามเย็นครับ ลนหมาเกินครับเอามาถึงลนแล้วเอาควัน เอ่อ เลียง ไม่ค่อยตั้นครับ ก็ต้องผ่าเดินครับผ่าเดิน ปกติก็คือจางเคยทำงาน ต่อยล่างต่อย เคยทำงานเคยรักไม้ครับเคยอยู่แบบกับธรรมชาติครับแล้วก็มาอยู่กับปาง มาอยู่กับบริเวณที่ แคบ ลงนะครับ ก็เลยต้องพาเดินต้องพาผ่อนคลายครับ กินลมชมวิว ถามว่าทำงานได้ไหมก็ทำได้ครับแต่ว่าช้างมันเพียงพอครับก็ใช้ ช้างตัวเมียเป็นหลักกับ นะครับช้างพลายก็ ไว้ผสมพันธุ์ครับ ตอนนี้ก็พยายามจะลดช้างพลายแต่ทำไปทำมาก็อยู่ประมาณห้าหกเชือกอีกแล้วครับ นะครับ พลายหนึ่งจักรวาลก็อยู่ที่บ้านไร่ใบบุญครับ ยังอยู่สุรินทร์ครับเพราะว่ามาไว้ที่นี่ก็พื้นพื้นที่ขับแคบครับถ้าเกิดว่ามีช้างพลายช้างงาหลายตัวตัวผู้หลายตัวครับ นะครับต้อง จัดแจงพื้นที่ ทางลบลี้ครับเที่ยวเลี้ยงเลี้ยงมั่วเลี้ยงทะเลทลาก็แทงกัน ป้องพ่ายไหวพวงชิบพ่ายไหวพวงหมดนะครับช้างพลายครับ พลายจันก็อยู่มุมโน้นครับแล้วก็ พลายเต็งนึ่งก็ ปลายเต็งนึ่งก็ อยู่ในกอกับตอนนี้ <laughs> ปลายมาริโอตกมัน ปลายละอ่าปลายท่านทัพตกมันครับ ปลายจันอยู่หน้าปางครับ เออ เอ๊ะเอ๊ะนี่ไส้ดีมาครับ นี่ไส้ดีมาครับไอ้ร้อยนี่นาย ก็มีคนมาตามตามครับก็แบ่งไปเลี้ยงครับถ้าไม่ไหวก็ไม่ไหนก็อาจจะให้ครับในราคา ให้มันเสนอไปมาเสนอมาข้อไปมาข้อไปราคาสามล้านห้าครับ ครับ ก็ ความรักคือการให้คือการแบ่งปันครับนะครับไม่ใช่ว่าเอาเข้ามา มามามาสร้างชื่อเสียงแล้วก็ให้เขาอดยากๆครับเลี้ยงดูแบบ เอ่อยิ่งกว่านักโทษยิ่งกว่าทาสไม่ใช่ครับนะครับ แต่ถ้าถึง ถ้าเกิดว่าสถานที่เลี้ยงพอดูแลดีกว่าผมผมก็ให้ไปครับนะครับ ช้างนะครับ ตกเชือกกับของผมนะครับ คนเราโยกความดีความจริงใจครับนะครับ แต่บางคนก็คือ ซื้อมาก็ไม่อยากจะให้ใครครับนะครับ ไม่ว่าจะนั่นนั่นคือความเห็นแก่ตัวครับนะครับไม่ใช่การไม่ใช่ไม่ใช่การแบ่งปันไม่ใช่ความรักครับก็เรียกว่าความเห็นแก่ตัวมากกว่าครับ อยากจะมีช้างที่สวยๆข้อที่สวยๆงามๆแต่การดูแลใจขุนแคบก็ดูแลกันไม่ได้ครับนะครับ <laughs> ดูแลกันไม่ได้ครับคนใจแคบครับทำงานเยอะไม่ได้ครับ ถ้าจะทำงานเยอะครับใจคุณต้องกว้างครับนักเลงพอครับนักเลงไม่ใช่อันธพาลครับที่ว่าถือมีดก็มีดก่อนคว้านครับ นักเลงก็คือการมีใจที่ว่า กล้าวัดกล้าเสี่ยงครับ ไปกันอีกไปไป กล้าวัดกล้าเสี่ยงครับแล้วก็ หยุดถือคำพูดกันครับนี่คือนักเลงครับนะครับ ไม่ใช่ขี้โกงเอาเปรียบคนอื่นไปวันๆครับนะครับ พวกนี้ไม่ใช่นักเลงครับก็เรียกว่าอันธพาลครับสิบแปดมงกุฎครับ มาเดินเล่นยามเย็นครับ ลูกค้าเบาบาง เบาบางทุกทุกวันนะครับ สม่ำเสมอครับเบาบางสม่ำเสมอทุกทุกวันครับ ปลายแต่งหนึ่งครับ เอาเลยครับ เฮลิคอปเตอร์ ตีหัวมันสักทียืนร่อนอยู่มาบ้าบอกขอให้เขาหัวนะ โป้งครับนะ นี่พระจันทร์ครับ ฮะ พรุ่งนี้ตอนเย็นพาเข้าป่านะ ฮะ เออเช้าไปผูกไปถึงน้ำไปถึงโคลนบ้าง เดี๋ยวมันเครียดนึกถึงเราผูกอยู่ กับที่มีหญ้ากินกินแต่น้ำพริกทุกวันกินแต่แกงวัวทุกวันไม่ไหวเหมือนกันนะ ฝาลังฝนครับ ยาเขี้ยว วันนี้ตกซ่องซ่องซ่องรอบกับฝนครับ ภูเก็ต ช้างเกรดเอครับ กับช้าง ที่ มี ตำหนิหรือว่านิสัยไม่ดีนะครับก็อีกราคาครับบางคนไม่เข้าใจครับ ทำไมแพงจังค่ายซื้อค่ายกันแพงจัง ไม่เหมือนกันครับนะครับ ช้างเกรดไม่เหมือนกันนะครับ นักเลงช้างเซียนช้างก็รู้กันครับแต่คนที่มือไม่ครับ จะรู้ครับว่า ซื้อช้างมาแต่ละเชือก นั่นคือไม่ถึงซื้อความปลอดภัยซื้อชีวิตด้วยครับนะครับ บางคนซื้อมาถูกจังตัวนี้ตั้งสองล้านสามล้านแต่ทำไมเนี่ยของเขาซื้อมาล้านสองล้านสามเองล้านสี่ล้านห้าเองแต่พออยู่อยู่เรียบร้อยแล้วค่าควานแล้วค่าเจ้าของค่า คน ทำลายข้าวของวิ่งเสียกันแล้วเสียตังค์แล้วครับนี่คือ สิ่งที่ ชัดเจนและอยู่ในความเป็นจริงที่สุดเลยครับนะครับผมไม่เอาครับเลือกที่จะซื้อของดีถึงจะแพงน้อยครับก็ สบายใจครับ เพราะว่า เคยซื้อของแบบแบบนั้นมาครับนอนไม่หลับครับกลางวันครับได้ยินเสียงโวกเวกโวยวายแว่ว้าแว่ว้าหลับๆอยู่ในเปลครับจะกระตุกครับ ตื่นขึ้นมาบึ้งตกใจครับหัวใจเต้นตุ๊บตุ๊บตุ๊บดีไม่ช็อกตายครับแต่ละครั้งครับแต่ว่าพอได้ ออกพวกนั้นไปแล้วครับเอาพวกนั้นออกไปแล้วสบายใจครับนอนหลับอะไรก็กลางค่ำกลางคืนก็ มันสุขภาพจิตไม่เสียครับนะครับสุขภาพจิตไม่เสีย ครับอยู่แบบ เลือกครับ สิ่งที่ดีให้กับชีวิตนะครับ ไม่งั้นคือ สุขภาพย่ำแย่แน่นอนครับนะครับ ไม่อยู่ในความประมาทครับ ทุกสิ่งทุกอย่างครับ หญ้าหญ้าสวยนะแปลงนี้นะ หญ้าแปลงใหม่นี่ พี่เจน ทำงานแต่ตัวเมียครับช่วงนี้ครับ มาล่างๆนี้ตัวเมีย จะใช้ตัวเมียเป็นส่วนมากแหละครับตัวผู้ไม่ค่อยใช้ครับช้างพลายไม่ค่อยใช้ครับ แต่ช่วงยุคแรกๆครับ ช้างพลายช้างพังครับใช้ทั้งเป้ครับแต่ว่าพอว่า มาอยู่ตรงจุดนี้แล้วครับ ก็ ควานไม่ไม่ถึงกับบองตรงครับ ก็เลยเลือกตัวเมียครับให้เด็กมันขี้กันครับเพราะว่าเมื่อก่อนผมขี้เองครับพอขี้ครับ ได้ควบคุมดูแลครับเห็นอยู่ในเหตุการณ์ครับแต่ว่าพอเราไม่อยู่ในเหตุการณ์แล้วครับ ความเป็นกังวลกับกลัวอุบัติเหตุครับ ขนาดขี้เองทำเองครับก็ยังพลาดได้ครับนะครับเพลอไม่ได้ขี้แค่วันครึ่งวันครับ วิ่งบ้างแทงกันบ้างครับแทงคนแทงช้างด้วยกันบ้างแทงรถแทงราบ้างครับที่ผ่านมาครับนี่คือบทเรียนราคาแพงครับประสบการณ์ล้วนๆครับนะครับ ถึงได้บอกได้ได้กล่าวได้ครับไม่ได้อวดเก่งอวดฉลาดครับนะครับ มันคือของจริงครับ ความเป็นความตายชีวิตยืดบนเส้นได้มาจริงๆครับที่ผ่านมาครับบางทีก็ทบทวนกลับไปทบทวนครับเหตุการณ์หนังคุยกันโมกันนี่ที่ผ่านมาพวกเรารอดมาได้พลื้อนี่ครับกับช้างนะครับกินแล้วไม่กลัวตายครับเมื่อก่อนครับ จนมาจนมาทุกวันนี้ครับนึกกลัวครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราบ้าพลื้อเรารักพลื้อเราชอบพลื้อครับแกว่าไม่กลัวตายกันเลยครับนะครับกับช้างครับเพราะงั้นถึงซ่อนได้นะครับซึ่งกล้าขานได้กล้าอ้างอิงได้กับกับพวกที่ว่าอ่าห้าว่าพวกเราทรมานช้างครับ จริงๆแล้วคือความเพื่อความปลอดภัยนะครับแล้วก็เพื่อความรักนะครับ แล้วก็เพื่อให้ช้างนิสัยดีแล้วก็เพื่อให้ปลอดภัยสำหรับตัวเราเองด้วยครับนะครับคนเลี้ยงช้างครับ นะครับ ช้างนะครับถ้ามันเกิดว่าชนะเราแค่ครั้งเดียวนะครับจบนะครับแล้วก็จะจำนะครับถ้าเกิดว่าไม่จูนกันไม่นะครับแล้วก็มันกระจองจะทำลายเราเอาถึงตายนะครับผมบอกแค่นี้ครับ ถ้าเกิดวิ่งได้สักครั้งเดียวนะครับจะมียอมจะมีครั้งที่สองนะครับ ที่สองที่สามถ้าถัดไปจนว่าสุดท้ายก็คือเป็นกลายเป็นช้างวิ่งครับต้องติดโซ่ตลอดเวลาครับช้างทำคนก็เหมือนกันครับคนเฒ่าคนแก่บอกว่าถ้ามันทำจังหวะไหนก็คือ ให้ระวังตอนนั้นให้มากที่สุดครับทำตอนเช้าก็ก่อนออกจากลักก็คือให้ระวังตอนนั้นนะครับ ทำตอนเที่ยงทำตอนมีแขกนะครับ ก็ ก็ต้องระวังตอนนั้นครับนะครับบางบางบางเชือกนะครับ เดินแค่ครับ ไม่ได้ครับแต่ว่าถ้าไปลากไม้ก็คือเหมือนลูกแมวเหมือนลูกหมาครับนะครับมีมาแล้วครับนะครับ มีต่างๆนานาครับประสบการณ์ชีวิตที่ว่าผ่านมาของจริงครับนะครับร่างกายนี่ดีเลือดแต่ไม่ใช่เล็กครับนะครับร่างหักมาแล้วซี่โครงโตมาแล้วครับนะครับโดนกับจางมาครับ โอ้โหหนักมากครับหนักมาก นะครับนี่คือประสบการณ์จริงครับ นะครับ นะครับยามเย็นนะครับเหมือนคนครับพออายุเยอะก็ถ้าไม่ได้ทำการทำงานก็เดินออกกำลังกายครับนะครับ เดินออกกำลังกายบนถนนมั่งเล่นตะกร้อเล่นบอล ทำงานเพื่อให้กินได้นอนหลับกับในออกเรื่องกับช้างก็เหมือนกันครับนะครับอยู่กับถีอย่าคิดว่าอยากจะมีช้างพลายช้างสักเชือกที่ว่า ไว้ประดับบารมีล้ำหน้าบ้านล้ำข้างบ้านนะครับไว้คนอื่นเห็นว่า ว่า มีช้างพลายสวย งามงามสักเชือกนึงล้ำหน้าบ้าน พื้นที่ มีเงินซื้อยากินมีปัญญาจ้างควานแต่ว่า ล้ำข้าวลักทุกวันทุกวันทุกวันอยู่แบบเดิม ไม่เพียงพอนะครับนะครับผมบอกว่าสุขภาพช้างแย่ลงแย่ลงสุดท้ายก็คือโรงพยาบาลนะครับนะครับอย่าคิดว่าเอ่อเรามีเงินนะครับเรามีปัญญาจ้างควานเรามีปัญญาซื้อยาต้นสับปะรดให้กินทุกวันแต่ว่าสุขภาพของช้างครับนะครับไม่ได้เดินนะครับโควิดนี่ครับที่ผ่านมานะครับ ข้ออ่อนนะครับเข้าโรงพยาบาลลมตายกันละจื้อเหมือนกันนะครับเพราะว่าล้ำอยู่กับถีนะครับล้ำอยู่กับถีแล้วก็ให้กินสับปะรดแล้วก็อ้วนท้วนสมบูรณ์ทุกสิ่งทุกอย่างแต่ว่าระบบภายในครับนะครับค่าอ่อนบางครับรองรับน้ำน้ำน้ำหนักตัวไม่ไหวนะครับอ้วนเกินน้ำหนักมาเกินแล้วก็ค่ารองรับน้ำหนักตัวไม่ไหวเวลาลมแล้วก็คือยืนประคองตัวลำบากครับผลสุดท้ายก็คือถึงแก่ชีวิตครับนะครับช้างก็เช่นกันครับเพราะงั้นจะมีช้างสักเชือกนึงนะครับไว้ประดับบารมีมันไม่ง่ายครับนะครับ แล้วก็ช้างพลายเหมาะกับการทำงานหนักๆสมบุกสมบันลูกผู้ชายครับเช่นลากไม้ครับ เวลาจะออกน้ำมันตกน้ำมันนะครับก็วันนี้ก็ทำงานให้เหนื่อยสักนิดนึงนะครับไปนิดนึง โหลด overload ให้เกินไปนิดนึงครับรุ่งเช้าก็โอเคก็กลับปกติได้แต่ว่าช้างที่ล้ำอยู่กับถีครับถ้ากินดีเลี้ยงดีนะครับตกมันทั้งปีทั้งชาติครับนะครับแล้วก็ความอันตรายก็จะเกิดขึ้นถ้าไม่เข้าใจนะครับนี่คือความ ยากไม่ได้ง่ายเลยครับที่จะมีช้างพลายสักเชือกนะครับนะครับสาเหตุที่ว่าผมมีอะไรก็คือแบ่งให้ทีมงานช้างด้วยกันพี่ๆน้องๆจากจังหวัดสุรินทร์หรือว่าทุกที่ครับแบ่งไปเลี้ยงนะครับ นะครับ เพราะว่าสาเหตุนี้ครับนะครับทำไมผมถึงค่ายช้างดีๆทุกคนงงเลยครับว่าทำไมผมถึงค่ายช้างดีๆออกไปก็ก็ค่ายของดีๆครับดีแล้วครับนะครับทุกคนจะได้ไม่ประดาหน้าว่าเป็นคนขี้โกงครับนะครับแล้วก็แบ่งปันกันดูแลรักษาสืบทอดนะครับช้างไทยเอาไว้ครับไม่ใช่ว่ามีในการลอกลวงครับพอค่ายทีก็คือช้างต้องไม่ดีนะครับซึ่งจะให้คนอื่นนะครับนั่นคือต่อไปก็คือมดสตานะครับมดสตานะครับนะครับกล้องดีครับกล้องดีครับกล้องดีทุกเชือกกับที่ออกจากที่มาจากง่ายครับถ้าไม่ดีก็คือออกบอกกันตรงๆว่าไม่ดีแบบนี้แบบนี้ลักษณะแบบนี้เราก็จะได้ไปปรับปรุงบำรุงแก้ไขกันนะครับนี่คือจาง กล้องที่มาจากง่ายครับกล้องจริงครับนะครับ กิน อิ่มแล้วก็คุม ร่างกายครับอ้วนเกินก็ไม่ได้ทำงานครับนะครับ ลากไม้ก็ลากเฉพาะช่วงโควิดเท่านั้นครับ ที่เกือบตายก็ไม่ใช่จางครับที่ว่าเที่ยว โอ้โหพวกโลกซวยที่พวกว่าซ่องซ่านจางซ่องซ่านจางครับที่ว่าเดือดตัวแย่งกันอ่ะจริงๆครับคนที่เกือบตายไม่ใช่จางครับ คือเจ้าของคือควานครับผมเกือบตายครับนะครับคนที่ไม่เคยลากครับแต่จำเป็นต้องลากกับโควิดพาช้างไปเลี้ยงครับพาช้างไปเลี้ยงพาช้างไปทำงานนะครับนะครับพาควานไปทำงานนะครับจำเป็นต้องทำครับแต่ตอนนี้ก็คือหมดพ้นวิกฤตมาแล้วก็คือ เมื่อกับว่า ประสบการณ์บทเรียนราคาแพงนะครับก็คือทำ YouTube เป็นที่ระลึกไว้นะครับว่าลากแปลงนี้แบบนี้แบบนี้แบบนี้ปลายประเสริฐตายลมลงไม่ได้เพราะลากไม้ครับนะครับเพราะว่าเข้าไปรักษาตาครับแล้วก็ไปกินมันสำปะหลังสั้น ไซยาไนด์มาครับทำให้ลมหัวใจวายตายฉับพลันนะครับหัวใจ ไตวาย ตายฉับพลันนะครับจริงๆก็คือช้างทำงานช้างลากไม้ก็คือเป็นช้างที่สุขภาพดีมากครับนะครับ ที่ถ้าเราเข้าใจทำนะครับ แต่ว่าคนที่ว่าเหนื่อยมากก็คือควานครับเจ้าของครับตอนเช้าครับทำงานไม่ทำงานทำการไม่ทำการช้างครับต้องมาดูช้างต้องมาเลื้อนช้างแล้วบนป้าบนเข้าแบบโน้นนะครับนะครับต้องเดินขึ้นลงครับร่างกายแข็งแรงมากครับแต่ว่าถ้าร่างกายไม่ดีพอนะครับสู้ไม่ไหวหรอกครับสำหรับควานช้างที่ทำงานหลากไม้งานหนักแบบนั้นครับแล้วอันตรายที่เกิดจากงานก็คือหนึ่งต้องระวังช้างครับกลัวช้างจะอาละวาดครับสองนะครับกลัวไม้จะมาทับแข็งทับข้านะครับมาตีหัวตายนะครับผมโดนมาสองสามครั้งครับ ตีนตีหัวหนังหนังลมไม่รู้ตัวเลยครับนะครับ ไม้ย่างครับเรากลัวไม้ดีดนะครับสารพัดครับ นะครับช้างพลายเหมาะกับงานจำพวกนั้นครับจริงๆเลยครับเพราะฉะนั้นที่ว่ามาทำมาเดินแค่นี้ต้องระวังนะครับแล้วต้องให้กินก็พอดีพอดีครับมากเกินก็ไม่ต้องทำงานตกมันครับนะครับมาผสมพันธุ์ก็ ความสัมพันธ์ก็มันไม่ได้อะไรมากมายครับนะครับไม่ได้ใช้พลังงานอะไรมากมายนะครับอันตรายที่เกิดขึ้นต้องระวังครับและเพราะงั้นเห็นไหมครับพวกโลกซวยจะไม่เอามาทำโปรแกรมเลยครับเพราะช้างพลายมันอันตรายครับมันหึงหวงตัวเมียครับนะครับหึงหวงตัวเมียแล้วมันจะแทงควานแทง ช้างตัวเมียด้วยกันแทงตัวผู้ด้วยกันสารพัดครับนะครับเพราะงั้นติดโซ่ก็ไม่ได้เหลือโซ่ไม่ได้คือ ปฏิเสธกับไม่เอามาทำงานกับช้างตัวผู้กับโลกซวยครับนี่คือข้อไม่จริงที่พูดไปนะครับนะครับแล้วบอกว่าช้างไม่ใช้โซ่ไม่ใช้ตะข้อนะครับมา ไม่ทรมานช้างแต่จริงๆแล้วคือถ้าคุณแน่จริงคุณต้องเอาช้างทุกประเภทมาทำงานมาทำโปรแกรมนะครับ โควิดนี้ก่อนโควิดนี้นะครับ ที่ภาคเหนือนะครับ จะตอบโจทย์ได้จัดนะครับว่าค่ายช้างพลายออกมาเลยครับพอก่อนหน้านี้ก็คือ เอ่อเอามาทำโปรแกรมครับนะครับมาปล่อยให้ฝรั่งเล่นอาบน้ำอาบตาเลี้ยงมือเปล่าปล่อยโซ่ปล่อยข้าแต่พอผลสุดท้ายนะครับช้างโตขึ้นนะครับ ตกมันนะครับอาละวาดนะครับทำแค่ทำหนักตรงเตียวฆ่าขวานตายกันระนาวครับผลสุดท้ายค่ายออกมาเป็นแถวครับมาลากไม้ นะครับเหมาะกับการลากไม้นะครับช้างพลายนะครับแต่ผลสุดท้ายก็คือ ไม่มีทางที่จะออกเลยก็คือค่ายนะครับค่ายพวกลากไม้ค่ายพวกคนใต้ พวกก็พูดกันแบบนี้นะครับส่วนมาก แล้วก็เอามาลากไม้แต่ผลสุดท้ายก็คือกลับลงมาจบที่พวกเราอีกครับว่าช้างช้างภาคใต้ทุกทรมานจากการลากไม้แล้วคุณค่ายให้มาทำไมครับนะครับแน่จริงคนใต้ไปซื้อคุณไม่ค่ายให้สิครับนะครับแล้วคุณจะเอาช้างพวกนั้นไปไว้ไหนครับนะครับ อย่าเก่งครับนะครับเพราะงั้นน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าครับนะครับนะครับ โอเคครับเย็นนี้ครับ โมกันนี่ครับพวกเราโมเรื่องจริงครับโมในสิ่งที่ว่าเพื่อนไม่ค่อยชอบกันบางทีครับพอเรา เอ่อตอนแรกไม่เป็นครับตอนแรกไม่เป็นพูดเรื่องจริงทั้งเป้ครับนะครับช่องนี้ช่อง Changhai Channel ครับบอกแล้วว่าแอดมินตัวเองครับนะครับไม่มีใครดูแลช่องให้ครับดูแลช่องเองนะครับเมฆเองสร้างเองนะครับ นะครับเพราะว่าวุฒิภาวะวุฒิการศึกษาก็คือปริญญาตรีนะครับธรรมศาสตร์นะครับพบจมธรรมศาสตร์นะครับ แล้วก็เทคโนโลยีสิ่งที่ต่างๆก็คือก็ไม่ได้เก่งแต่ว่าก็ปานกลางแล้วก็ทู่ไทยไปได้นะครับเราไม่เป็นแต่ว่าเราก็มีพรรคพวกเรามี connection เพื่อนตอนเรียนมาอะไรนะครับแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างครับมันไปได้ครับไม่จำเป็นต้องใช้แอดมินนะครับแอดมินคือตัวสร้างกระแสทำให้วงการช้างเปลี่ยนไปก็ มีส่วนนะครับมีส่วนมีส่วน มีเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะว่าเขาไม่เข้าใจช้างครับนะครับอยากจะให้คนเข้าไปดูช่องเขามากๆก็ทำเพื่อครับให้ทำให้ช้างน่าสงสาร ทำให้ช้างมีจุดดึงดูดมากขึ้นนะครับในทางที่ผิดๆถูกๆนะครับนะครับคือการนี้ว่าทำให้วงการช้างเสียไปนะครับจากคนเหล่านี้นะครับยากฝากให้คิดนะครับเพราะงั้นก็คือยากให้ยุ่งกับความเป็นจริงมากที่สุดครับนะครับแล้วก็ ไม่อนุไม่นิยมให้ชาวต่างชาติเข้ามาคุมคุมดูแลนะครับ ช้างไทยนะครับ เพราะว่า ประเทศเขาไม่มีครับ ดั้งเดิมก็คือบรรพบุรุษของเรานะครับ ไม่ใช่ชาวต่างชาติครับ สวัสดีครับ changhai channel ครับปางช้างกำมลา ทีมงานช้างไทยแลนด์นะครับกับปลายลาจีนครับ สวัสดีครับ
Changhai Channel.